ในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาว ตามหลักโหราศาสตร์ไทยจะมีเรื่องราวใดที่เป็นความชุ่มชื่นหัวใจในเดือนกรกฎาคมไปรับฟังกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์แบบไทยๆในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณห้าเก้าสำหรับในเดือนกรกฎาคมถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภผลของพ่อแม่พี่น้องชาวกรกฎ ส่งผลให้ในข้อที่หนึ่งหลังวันที่สองกรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวลาภผลของชาวกรกฎมีกำลังทางดวงดาวที่เข้มแข็ง ส่งผลกับเรื่องความสุข เรื่องลาภผลที่เกิดขึ้น สิ่งที่รอคอยมีลักษณะเปิดกว้างดีขึ้น ชาวกรกฎมีแนวโน้มได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝาก อาหารการกินที่ถูกใจ ได้รับข้าวของที่ชื่นชอบ หรือหากหมายปองสิ่งใดไว้ ณ ช่วงเวลานี้อาจได้มาครอบครองโดยง่าย เป็นช่วงเวลาที่ลาภผลของชาวกรกฎไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับดาวมฤตยู บางท่านจึงได้รับผลในแบบแปลกๆ อันเกี่ยวข้องกับเรื่องทันสมัย เรื่องเทคโนโลยี เป็นช่วงที่พ่อแม่พี่น้องชาวกรกฎที่เกี่ยวข้องกับเรื่องค้าขายอาหารการกินของใช้ของสวยงาม มีแนวโน้มมีผู้อุปถัมภ์สนับสนุนสม่ำเสมอกว่าในเดือนที่แล้ว เป็นช่วงที่อาจได้ข้าวของฝากประเภทของกินของใช้ อยู่ๆคนก็นึกถึง นอกจากนี้ยังมีโชคลาภแปลกๆจากเรื่องต่างชาติต่างภาษา สำหรับในข้อที่สองเป็นช่วงเวลาที่ดาวการเงินยังคงเป็นราชาโชคในภพเรือนวินาศ ในช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่าจะมีโชคทางการเงิน ซึ่งความหมายเฉพาะของภพเรือนนี้ก็คือการวางใจเป็นกลาง เป็นโชคลาภแบบที่มีมาเอง เมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้หวังอะไรเยอะ ณ ช่วงนี้ชาวกรกฎอาจได้โชคลาภแบบคาดไม่ถึง ในขณะเดียวกันเป็นความเล่นตลกของดวงดาว หากสิ่งใดที่หวังที่หมายปองมากๆ เต็มไปด้วยความอยากได้ ก็มักมีเหตุให้มันคลาดเคลื่อนเลื่อนไป เรียกว่าช่วงนี้โชคลาภมักมีมาเอง โดยเฉพาะเรื่องเงิน มีเงินพิเศษแปลกๆ เงินที่ไม่คาดคิด หรืออะไรที่ไม่ได้หวัง ก็มีเข้ามาเอง ดังคอนเซปต์ของดวงดาว ราชาโชคที่ว่า ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง บางท่านช่วงนี้ได้เงินปันผล เงินดอกเบี้ย หรือเงินพิเศษต่างๆ ที่มีเข้ามา โดยที่เราไม่ต้องขวนขวายเยอะ สำหรับเรื่องโชคลาภก็เช่นกัน ยิ่งสิ่งที่เราตั้งมั่นอยากได้อยากมีก็มักคลาดเคลื่อน แต่อาจไปได้โชคจากเรื่องที่เราไม่ได้หวังไม่ได้ตั้งใจอะไรมาก สำหรับในข้อที่สามเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุโคจรทับลัคนาพ่อแม่พี่น้องชาวกรกฎ โชคลาภช่วงนี้จึงมักเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องความรู้สึก การคาดคะเนคาดเดา รู้สึกสังหรณ์สิ่งใดสิ่งนั้นก็มักเกิดขึ้นจริงๆ เป็นช่วงที่ชีวิตมักถูกชักนำไปยังเรื่องของการทำบุญทำกุศล เช่นอยู่ๆก็มีสัตว์เลี้ยงมาให้เราเลี้ยงดู มีคนมาขอความช่วยเหลือ มีคนมาขอคำแนะนำ เรียกว่าชาวกรกฎ มีโชคในเชิงการทำบุญ อยู่ๆก็มีเหตุให้เราทำบุญโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือช่วงนี้มีภารกิจเกี่ยวข้องกับงานสังคม งานสาธารณประโยชน์ หรือทำเพื่อส่วนรวม ดาวพระเกตุที่ทับลัคนาทำให้ช่วงนี้ ชาวกรกฎบางท่านเกิดความฝันแปลกๆ ซึ่งบางท่านก็นำไปตีความเป็นตัวเลข ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถเฉพาะบุคคลว่าจะตีได้ถูกต้องหรือไม่ เป็นช่วงที่เรื่องราว ความเกี่ยวข้องเชิงต่างชาติ ต่างภาษา เกี่ยวข้องกับการงานการคบหาก็โดดเด่น ในขณะเดียวกัน บางท่านมักเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรไทยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเพณี หยิบจับข้าวของที่เป็นของโบราณ หรือช่วงนี้มักมีเหตุการณ์ด่วนๆเข้ามาให้ชาวกรกฎได้ทำบุญแบบรีบๆ บางครั้งหมายถึงการถูกรับผิดชอบหน้าที่ ถูกโยนงานมาให้ อันเป็นงานสังคม งานเพื่อคนอื่น งานเพื่อส่วนรวม และช่วงนี้ชาวกรกฎก็มีจิตใจดีเป็นพิเศษ หากทำเพื่อคนอื่นก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะ ส่งผลให้ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงได้บุญได้กุศล ใกล้ชิดเรื่องราวการทำบุญทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ สำหรับในข้อที่สี่ ก่อเกิดดาวคู่ธาตุลมในช่วงนี้สัมพันธ์กับภพเรือนมรณะ ชาวกรกฎบางท่านหากติดต่อทางไกล ต่างชาติ ต่างจังหวัด มักมีเงินแปลกๆมาจากคนไกล เป็นจังหวะการได้เงินแบบรวดเร็ว เช่นการซื้อขายระยะสั้น ทำให้ชาวกรกฎได้เงินแบบรีบๆ เป็นช่วงที่เรื่องราวเชิงมรดกสินทรัพย์ของเก่าๆเดิมๆ บางครั้งเป็นเรื่องสต็อกเก่า สินค้าที่เก็บไว้นานแล้ว หรือบางท่านได้ประโยชน์จากผลงานเก่าๆเดิมๆที่ทำไว้ในอดีต หยิบออกมาทำมาหากินได้ อย่างไรก็ตาม ดาวคู่ธาตุลมในช่วงนี้ จะมีบางจังหวะที่ชาวกรกฎก็เสียเงินแบบรวดเร็วด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวะเข้าของเสียหาย เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ ซื้อหยูกยาบ่อยๆ หรือเป็นช่วงที่ชาวกรกฎมีภาระส่งเสียเลี้ยงดู ทำให้การควักเงินควักทองแบบรีบด่วนด้วยปัญหาของคนอื่น ก็มีด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เป็นช่วงที่ความเป็นธาตุลมสัมพันธ์กับเรื่องเงิน เมื่อมีจ่ายออกไป สักพักก็จะมีรับเข้ามาใหม่ เรียกว่าเป็นการหมุนเวียน ประกอบกับชาวกรกฎยังมีดาวการเงินเป็นราชาโชค ช่วงนี้ถึงแม้จะมีภาระเยอะ รายจ่ายมาก ก็ถือว่าจะมีมาให้ใช้ให้จ่ายได้อย่างทันท่วงที สำหรับในข้อสุดท้าย เป็นโชคดีเชิงสังคม ชีวิตช่วงนี้ติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเข้าเดือนกรกฎาคม ชาวกรกฎเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการยื่นเรื่องเอกสาร การติดต่อประสานงาน การลงทะเบียน เรื่องเกี่ยวข้องกับการติดต่อในทุกรูปแบบ ทับตัวตน ชาวกรกฎจึงมีเหตุเกี่ยวข้องกับคนอื่นมากขึ้น เรียกว่าใครเหงาในช่วงที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆ มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เป็นช่วงที่เรื่องเพื่อนสังคมสัมพันธ์กับชาวกรกฎโดยตรง บางครั้งก็หมายถึงกิจกรรมร่วมกัน งานบุญงานบวชงานแต่ง งานที่มีคนชักชวน หรือชาวกรกฎเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดกิจกรรมบางอย่าง ก็ต้องพบปะพบเจอคนมากขึ้น บางท่านมีโชคดีได้อุปกรณ์สื่อสารใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับไฮเทคเทคโนโลยี เกิดลดราคา ทำให้ได้มาในราคาต่ำ ส่งผลให้ชาวกรกฎมีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องอุปกรณ์ไฮเทค การสื่อสาร หรือช่วงนี้อยากได้สิ่งใด มักมีเหตุให้มาโดยง่าย เป็นช่วงที่ชาวกรกฎเกิดไหวพริบปฏิภาณ เกิดความคล่องแคล่วคล่องตัวในการคิดอ่าน เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เข้าสู่การทับลัคนา ช่วงนี้ชาวกรกฎก็มีเหตุให้พูดบ่อย คิดอ่านเยอะ ลงไปหยิบจับทำอะไรด้วยตนเอง สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลัง เรื่องราวของชาวกรกฎโดยเฉพาะเรื่องการเงิน โคจรเป็นมหาจักรเข้าสู่การทับลัคนา ชาวกรกฎก็จะมีเรื่องการเกี่ยวข้องกับเงินก้อน ไม่ว่าจะเป็นการจัดแจงงบประมาณ ชีวิตมีการหมุนเวียนเงิน เนื่องจากมีกิจกรรมภารกิจโปรเจกต์โครงการที่อยากทำ ได้หยิบจับรับเงินก้อน แต่มาพร้อมกับความเหน็ดเหนื่อย ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคแบบเหนื่อยๆที่จะเกิดขึ้นได้กับชาวกรกฎ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคม สำหรับเรื่องราวสุขภาพใจสุขภาพกายของชาวกรกฎ ในช่วงวันที่สองกรกฎาคมไป ถือว่าความสุขของชาวกรกฎจะดีกว่าที่ผ่านมา เช่นบางคนรู้สึกกินอาหารไม่ค่อยอร่อย มีปัญหาทางสุขภาพ มีเรื่องวิตกกังวล ในช่วงวันที่สองเป็นต้นไป ก็มีเหตุให้หลายอย่างคลี่คลาย ชาวกรกฎอาจก่อเกิดปัญญาแก้ไขปัญหา ปลงตกกับเรื่องราวรอบตัวได้มากขึ้น ทำให้มีความสุขการดำเนินชีวิตของชาวกรกฎราบรื่นดีขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเรี่ยวแรงกำลังของชาวกรกฎอาจมีลักษณะดีขึ้น เนื่องจากมีเหตุให้เดินทางไปนู่นมานี่ มีสิ่งที่ต้องลงมือหยิบจับทำด้วยตัวเอง เรียกว่ามีเหตุกระตุ้นให้เรื่องเรี่ยวแรงกำลังของชาวกรกฎ มีทิศทางที่ดี ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวกรกฎ มีความสุขกายสบายใจในเดือนกรกฎาคม ได้รับโชคลาภโชคดีในทางตรงทางอ้อม แล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวของพ่อแม่พี่น้องชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ